ามสาม
ควันสีส้มๆเหมือนกับซอยบักฮุงเหลือง
เหินฟ้าพญาแถน
ซอยบักฮุงเฮิม
สองห้าสามสามนะฮะ
แสดงว่าเริ่มงามกันแล้ว สีสีสันสวยงามนะครับ
อ่า อ่าสีสวยงามแล้วนะครับ
ส่งสีคือๆนะ
เป็นสัญญาณบอกว่าพร้อมที่จะทำการจุดแล้วเหินฟ้าพญาแถน
ท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆอย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาด บั้งไฟทุกช่างต้องการโชว์ให้ขึ้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
ทำการจุดแล้วครับเหินฟ้าพญาแถนสองห้าสามสาม
วิ่งครับท่านวิ่งเข้าบังเกอร์ ที่นี่และที่เดียวต้นตำรับบั้งไฟตะไลล้านสองล้านสิบล้าน รับชมสดๆกันที่นี่ครับ
มันมีหลายที่นะครับบั้งไฟแค่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับบอกว่าใหญ่ที่สุดเขาก็ออก YouTube มานะครับ ผมแต่ผมก็เลยไม่ไม่เถียงเขาหรอกไม่ตอบโต้เขาหรอก
ของเขาใหญ่ที่สุดแต่ของเราใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ของเราใหญ่ที่สุดในโลก
แต่ของเราก็มีระบบ safety มีร่ม นะครับเพื่อความปลอดภัยให้กับท่านผู้ชมไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
น้องน้องน้องนางงามมาจากไหนน้องนางงาม โอ้ มาทั้งที่นะเด้อโอ้ของทีมงานเราใช่ไหมครับโอเค
นางงามเขาบอก
มาเป็นมาจะใส่ของผู้ไทยสตูดิโอนะครับ กดเข้าไปนะครับในช่อง YouTube ของผู้ไทยสตูดิโอถ่ายทอดสดให้พวกเราได้ชมกันทั่วโลกนะครับ วันนี้มีพิธีกรคนสวยนะครับคนสวยหุ่นดีดีนะครับมารายงานสด สู่สายตาของชาวโลก ลูกหลานบ้านเรานั้นเก่งนะครับน้องน้องเตน้องเต
ช่วงนี้เสื้อที่ระลึกของเรายัง